สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะมื้อนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story กลับมาพบพ้อกับพลอยอีกแล้วค่ะอ่อนอวยคือเก่าชีวิตก็ได้มีแต่เรื่องให้อ่อนอวย <laughs> พี่น้องมีไผคิดฮอดพลอยบ่เนาะบ่ได้อัปเดตมื้อนึงพี่น้องใจสิขาดว่าตี้พี่น้องค่ะผู้ลางคนเพิ่นว่าเอ้าน้องพลอยมื้อนี้คือบ่อัปเดตอัปเดตแล้วเด้อพี่น้องค่ะมาเบิ่ง EP นี่แม่แม่ป้าป้าพี่พี่ๆคนไหนคิดฮอดพลอยมาเบิ่ง EP นี่นะคะพลอยสิพาทุกคนไปหาเลาะอุ้ยหมองนี่นะคะ ร้านตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเป็นร้านที่เลิศสเวนเตนมากๆนะคะพลอยเบิงในรีวิวแล้วสามีเป็นคนเลือกร้านให้นะคะ เพื่อนบอกว่ามาร้านนี่แหละคือจบสูตรนะคะเออจบสูตรแบบใดก็ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะพลอยมี EP นี้มาเว้าอีกแล้วนะคะ อยากจะมาพูด EP นี้มากแล้วก็เว้าไปหลาย EP แล้วนะคะพลอยขอความกรุณาขอพื้นที่นี่มาเว้านิดนึงนะคะ คุณแม่ค่ะ มีพี่คนนึงเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะเออว่าบ่อยากให้พลอยเฮ็ดคอนเทนต์แบบว่าพูดกับเรื่องเซ็กกับเรื่องส่วนตัวอีหยังแบบนั้นไป คือเอาตรงๆนะคะ ในคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ทุกคนขาเวลาที่พลอยพูดเรื่องเซ็กหรืออะไรก็ตามแต่พลอยต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่พลอยพูดเรื่องเซ็กเนี่ยเออมันก็จะมีหลากหลายก็คือการที่เราจะไปออกเดทกับใครสักคนรวมไปถึงเรื่องบนเตียง เวลาที่เราไปออกเดทกับฝรั่งเนี่ยเราจะต้องเจอหลากหลายเหตุการณ์ค่ะเขาบ่ฮู้ว่าฝรั่งคนนั้นปกติหรือบ่ปกตินั่นคือสิ่งที่พลอยเผยแผ่ออกมาเนาะค่ะเนาะอาจจะมีแม่บางคนอันเพิ่นรับบ่ได้เนาะค่ะเนาะอุ้ยทำไมต้องพูดเรื่องนี้น่าอายมากอย่างสิพลอยต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องแบบนี้มันบ่แม่นเรื่องน่าอายแล้วก็มีหลากหลายรายการที่เขาออกมาพูดแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องนั่นแหละค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนดราม่าและไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสแค่เรื่องเดียวตรงนั้นนะคะว่าพลอยพูดแค่เรื่องเซ็กแล้วมันมีอีกหลายเรื่องหลายเนื้อหาที่พลอยเผยแพร่ออกมาอย่างเช่นวันนี้นะคะพลอยพาทุกคนไปเที่ยวพาทุกคนสิไปคาเฟ่ไปหาเลาะในพัทยาหลากหลายมุมมองค่ะ ทุกคนค่ะอยากให้มองมุมอื่น ๆนะคะ ว่าช่องที่พลอยทำตอนนี้มันก็มีหลากหลายมุมมองค่ะ อยากให้ทุกคนน่ะมองไปมุมหลาย ๆ ด้านเนาะค่ะเนาะพลอยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตรงนี้มากกว่าค่ะว่าคอนเทนต์ที่พลอยทำเนื้อหาที่พลอยทำมันเป็นจังใดถ้าคอนเทนต์ไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบก็กดข้ามไป แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้อะไรจากคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถดูได้นะคะ ทุกคนพลอย happy และ enjoy ที่จะเผยแพร่ออกมานะคะพลอยก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอของพลอยที่พลอยสื่อสารออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างเช่นมื้อนี้พลอยสิพาทุกคนไปหาเลาะในพัทยาไปกันเลยพี่น้องค่ะบ่ต้องไปซีเรียสเด้อแม่เด้อเออมึงให้มัน enjoy มึงให้มันมีความสุขถ้าแม่ซีเรียสนะแม่จะบ่มีแบบว่า enjoy กับแบบวิดีโอจังซี่แม่แม่เอออยากให้แม่แม่ enjoy มากๆเลยนะคะเนาะมาตัดภาพมาลูกสิบ่เว้าหลายลูกสิบ่ขอชี้แจงประมาณนี้เด้อแม่เด้อมา <laughs> มามามื้อนี้สามีเป็นคนเลือกร้านให้ค่ะแถวแถว The Chocolate Factory หรือแถวแถว Three Mermaid นั่นเองค่ะ ข้างๆกันเลยนะคะ ร้านที่พลอยจะมาวันนี้ก็เป็นร้านแบบว่าดู sunset แบบโรแมนติกสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ มีพี่คนนึงเพื่อนถามว่าน้องพลอยแถวนี้มีรถเมล์ผ่านบอมีเด้อค่ะ พี่สาวพลอยเห็นอยู่ค่ะพลอยเห็นอันผู้โดยสารเพิ่นลงมาจากรถเมล์อยู่ค่ะ ก็ลองไปศึกษาดูเด้อพลอยกับแบบเพิ่งมาอยู่นี่เนาะกับบ่ค่อยอันรู้แบบว่าอันเชี่ยวชาญปานใดนะ พี่น้องจ้า ถ้าอยู่นานแบบว่าฮู้จริงก็สิมาตอบพี่น้องอยู่จ้ะแต่ว่าพลอยก็เห็นอยู่เด้อค่ะวันนี้นะคะเรามากันที่ร้าน The Forest by the Sky ค่ะทุกคนค่ะโอ้ยรสแมนแต่โรแมนติกสุดๆมื้อนี้พลอยสั่งมาเป็นน้ำเลมอนค่ะทุกคนก็เก็บแบบ healthy นิดนึงของสามีก็เป็นพวกพลัมอหย่างแบบนั้นไปแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้องค่ะนี่ค่ะพอจะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันเด้อพี่น้องอันมีพี่คนนึงเพิ่นบอกว่าน้องพลอยไปที่ร้านที่เมอร์เมดเด้อที่เมอร์เมดก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละพี่น้องค่ะอันที่ว่าเป็นอันหยังเกาะอันคือจังฮังนกอะนะพี่น้องแล้วก็ไปนั่งเมืองชมวิวอะนะจ้ะพลอยบ่ทันได้ไปอยู่แต่ว่าก็สิเก็บตกวันหลังนะคะก็สิเก็บตกแถวนี้ให้มันเบิดที่มันเป็นร้านคาเฟ่โรแมนติกนะคะแล้วค่อยไปทีเมอร์เมดร้านที่หลังเลยค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าอันแถวแถบนี้ก็ไปเบิดแล้วนะคะเหลืออยู่2ร้านค่ะพลอยก็สิพยายามเก็บตกให้เบิดเด้อแม่เด้อเดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องได้ชมกันดอกจ้าว่าเขาไปร้านใดแน่มองใดแน่นะคะแต่ว่าสุดตรงนู้นนะคะทุกคนเห็นไหมคะที่มันเป็นเหมือนแบบเกาะๆออกมานะคะสุดตรงนู้นเนี่ยThe Oxygen นะคะอันนั้นพลอยไปแล้วบรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวมื้อนี้สิไปอีกพี่น้องค่ะ <laughs> ไปหาเลาะแถวนั้นคือเวลาที่เราไปเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้แบบว่าจะไปกินข้าวหรือกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่เราเฮาไปมึงอันชม sunset แล้วก็สั่งเป็นพวก drink ดื่มเป็นพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากินแบบว่าให้มันแบบว่าเรารู้สึกว่าเรามาผ่อนคลายที่นี่เนาะค่ะดื่มด่ำบรรยากาศแต่ว่าอาหารเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สั่งเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่ามันกินเร็วเกินไปเพราะว่า 4-5 โมงจังซี่ก็บ่ค่อยหิวแม้พี่น้องค่ะเวลาที่เรามาอย่างนี้เราก็จะสั่งเป็นพวกของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมากินค่ะแต่ว่าถ้าให้กินเป็นข้าวเป็นอะไรเงี้ยคือมันบ่มีความรู้สึกว่าหิวเพราะว่าประมาณ4 โมงเนาะ5 โมงสี่คือพลอยกับสามีจะกินประมาณหลังจาก6 โมงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ6 โมงประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยข้าวจะกินประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะร้านนี้นะคะเขาก็จะสามารถมีทางลงเนี่ยให้เดินไปหาดได้นะคะทุกคนนี่ทางลงค่ะทุกคนค่ะอันนักท่องเที่ยวเขาก็สิมาอันยางขึ้นยางลงแถวนี่แหละพี่น้องค่ะไปชมบรรยากาศกันเลยว่าพลอยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนแบบลดสเปนแต่นแค่ใด exclusive มากไปชมบรรยากาศในร้านนี้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะอันนี้เมนูนี้คือน่า eat มากๆพลอยสั่งมาแค่เมนูเดียวนะคะเพราะว่าไม่ทันได้หิวค่ะทุกคนค่ะก็เลยสั่งมาเมนูนี้เป็นเมนูที่ healthy มากๆพลอยไม่แน่ใจว่าเป็นอกไก่หรือว่าเป็นสะโพกไก่นะคะแต่ว่าอร่อยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มที่มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยและเข้ากันสุดๆค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่พลอยถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมกันเด้อเบิ่งคลิปนี้ให้เบิ่งแบบ enjoy บ่ซีเรียสเด้อแม่เด้อเพราะว่าพลอยก็นำเสนอแบบทุกอันทุกด้านของชีวิตพลอยเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังก็ตามแต่เนาะค่ะเนาะพลอยก็อยากอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันมึงเพื่อความเพลิดเพลินมึงเพื่อความสนุกเพราะว่าการที่พลอยจะมาเฮ็ดคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ให้พี่น้องได้ชมกัน มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางเทื่อเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า เวลาส่วนตัวของเราเนี่ยแทนที่เราจะแบบว่านั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องจับวิดีโอขึ้นมาแล้วก็ถ่ายพี่น้องได้ชมกัน คือพลอยเนี่ยเป็นคนที่เรารู้ตัวแหละว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่ในหน้าจอทุกคนแบบนี้โพสต์วิดีโอให้ทุกคนชมแบบนี้มันก็อดบ่ได้ที่จะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันว่าเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นนั่นนู่นนี่ คือมันอดบ่ได้ที่จะถ่ายเพราะว่ามันเหมือนอยู่ในจิตวิญญาณของเราไปแล้วนะคะเนาะว่าเฮ้ยเราอ่ะชอบทำงานแบบนี้เราชอบอยู่ในหน้าจอทุกคนแบบนี้พลอยก็อยากให้ทุกคนนะ enjoy มีความสุขกับวิดีโอที่พลอยโพสต์ลงไปบ่ว่าสิเป็นคอนเทนต์อีหยังก็ตามแต่ เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าทุกครั้งที่พลอยสื่อสารออกไปเนี่ยพลอยมีความสุขค่ะที่จะให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองต่างๆ ของชีวิตพลอยอย่างที่พลอยบอกไปเลยค่ะถ้าพี่ๆคนใดอยากแนะนำพลอยว่าให้พลอยอยากไปมองนั่นมองนี่นะคะ ก็สามารถแนะนำได้เลยเพราะว่าพลอยมาอยู่พัทยาได้แค่2เดือนเด้อแม่เด้อเพราะว่าพลอยก็บ่ทันได้รู้อีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะก็จะรู้แค่ประมาณแถบตรงนี้แหละค่ะว่ามีคาเฟ่ตรงไหนน่าไปน่านั่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะนี่พี่น้องค่ะโอ้ยบรรยากาศโรแมนติกสุดๆถ่ายรูปออกมาคือสวยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังพี่น้องพลอยสิพาทุกคนไปที่ร้าน Tree Mermaid นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะพลอยมา The Forest by the Sky นะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ทุกคนข้างๆ The Chocolate Factory เลยค่ะ ทุกคนค่ะเอ้ยรถสเปนแตนนี่ค่ะ ร้านอาหารของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้มีแกงมัสมั่นไก่ มีผัดไทยมีแบบอาหารไทยจริง ๆอ่ะทุกคนร้านเขาแบบว่าโอ้โห เหมือนยุโรปมากเลยนะ แต่ว่าเข้าไปแล้วคือแบบเมนูอาหารไทยคืออร่อยค่ะ ทุกคนค่ะ request ได้เลยว่าคุณจะเอาเผ็ดไม่เผ็ดนั่นนู่นนี่นะคะ อร่อยมากๆป้าดพี่น้องค่ะนั่งจนค่ำมับนั่งจนมืดเลยพี่น้องค่ะโอ้ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบรรยากาศดีมากๆเลย ถ้าผู้ใดมาให้แนะนำมาเด้อแม่เด้อเพราะว่าร้านนี้คุณรถอีหลีนะคะ มาทุกคนค่ะมองนี่ก็สิวุ่นวอกวุ่นวายในเด้อแม่เด้อ <laughs> ซอย5ซอย6นี่ก็รถสิหลายเนี่ยก็ต้องขับระมัดระวังกันนะคะ อันรถคันนั้นก็สิไปรถคันนี้ก็สิออกนะคะโอ้ยมุ่นเมเตนังพี่น้องค่ะทำใจครับรถอยู่พัทยาต้องใจเย็นๆนะแม่เด้อ calm down ไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> EP นี่บ่มีหยังหลายเด้อแม่เด้อพลอยก็สิมาบอกประมาณนี้แหละแม่ค่ะว่าค่ะหวังว่าทุกคนจะมักอันวิดีโอนี่ของพลอยเพราะว่าพลอยก็บ่สามารถที่จะว่าตอบความต้องการของทุกคนได้ว่าน้องพลอยคือบ่เฮ็ดคอนเทนต์แบบนั้นน้องพลอยคือบ่เฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้คือพลอยรู้สึกว่า อันโฟกัสที่ว่าพลอยดีกว่าว่าพลอยอาจสิสื่อสารออกมาแบบใดเพราะว่าพลอยก็บ่รู้ว่าอัน100คนต้องการ100ความต้องการจังซี่แหมพี่น้องค่ะพลอยก็รู้สึกว่ามันจะกดดันพลอยเกินไปว่าถ้าพลอยจะต้องเฮ็ดคอนเทนต์แบบนั้นคอนเทนต์แบบนี้ก็คือว่าเอาที่พลอยสบายใจแล้วก็มีความสุขกับเฮ็ดคอนเทนต์แบบนั้นดีกว่าเนาะแม่เนาะก็อยากให้ทุกคน enjoy กับพลอยมากๆเลยนะคะพลอยหวังว่าวิดีโอเนี่ยทุกคนจะมีความสุขเข้าใจในความเป็นตัวของตัวพลอยอีหลีเนาะค่ะเนาะ พลอยรู้สึกว่าการที่พลอยจะต้องเปลี่ยนแปลงอีหยังมากมายหรือว่าอันใดที่พลอยเฮ็ดบ่มีความสุขเนี่ยเวลาที่พลอยทำเนี่ยมันจะบ่มีความสุขแล้วมันจะเป็นการกดดันเจ้าของเกินไปเด้อแม่เด้อนี่แหละค่ะมานี่แหละค่ะอันนี้ก็สิเป็นทางเข้าที่ว่าคอนโดที่พลอยอยู่เด้อแม่เด้อนี่ค่ะ South Beach คอนโดมิเนียมนะจ๊ะคอนโดนี้ก็จะเป็นคอนโดที่สงบมากไม่วุ่นวายนิติดีน่ารักค่ะทุกคนค่ะ มีนี่นะคะ ทุกคนขาแม่อย่าเพิ่งกดข้าม อย่าเพิ่งกดจบวิดีโอนี่ พลอยเก็บบรรยากาศรูปภาพสวยๆ ที่แบบ อ๋อ เลิศเป็นเต็มที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เก็บมาฝากทุกคนแบบ Exclusive นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้คุณแม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจ ได้อยู่หน้าจอทุกคนไปนานๆ เด้อแม่เด้อ ฝากแน่แม่ค่ะ กดติดตาม กดไลค์แน่แม่เด้อจ้ะ โอเคนะคะ EP นี้ลากันไปก่อนด้วยรูปภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ ค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้ะ บ๊ายบาย